ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับก็ จะพามาดูนะครับ การซ่อมท่อพญานาคนะครับตัวนี้อาการเสียมานะครับคือบูชสึกนะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับผุนะครับที่ชอบเกิดปัญหานะครับของท่อพญานาคนะครับ คือครอบบนนะครับ ก็จะผุสักเกือบทุกรุ่นนะครับ วิธีการนะครับก็หานะครับ นี่นะครับ ก็ ครับก็จะประมาณนี้นะครับผุนะครับ วิธีการแก้ไขนะครับเราก็เปลี่ยนตัวนี้นะครับ อ่าครับเดี๋ยวมาทำการเปลี่ยนนะครับ ตัวนี้ก็หาซื้อได้ตามร้านที่เขาขายอุปกรณ์ท่อนะครับพญานาค นะครับ ก็น่าจะมีขายนะครับ ก็ต้องวัดไปด้วยนะครับตัวนี้จากนี้นะครับความยาวเท่าไหร่นะครับถ้าสั้นกว่าใช้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าจะไม่ถึงรอยเชื่อมเก่านะครับแต่ว่าถ้ายาวกว่าใช้ได้นะครับ เพราะว่าเราจะคุมด้านใน เราก็เชื่อมใหม่ก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าว่าสั้นกว่า นะครับอ่าก็ ถ้าเราซื้อท่อจากไหนนะครับเราก็ลองไปถามร้านที่เราซื้อท่อมานะครับเขาน่าจะมีขายนะครับ ถ้ามีตู้เชื่อมนะครับก็น่าจะพอเชื่อมเองได้นะครับ ครับมาดูวิธีการทำกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราก็ต้องเอา ตัวที่ผุนะครับเราตัดออกก่อนนะครับ เราก็ใช้ลูกหินเจียนะครับใส่ใบตัดนะครับเราก็ตัดค่อยๆตัดออกนะครับ เพราะว่าถ้าเราคุมทับเลยนะครับก็จะพากันผุไปกันใหญ่นะครับเราก็แนะนำให้เอาออกก่อนนะครับสำหรับ ตัวครอบด้านบนนะครับท่อพญานาคตัวนี้นะครับก็ชอบผุนะครับ บางครั้งที่ตีโลโก้มานะครับก็จะผุเร็วนะครับเพราะว่า ถ้าตีโลโก้ได้แสดงว่าเหล็กตัวนี้บางนะครับเราก็ต้อง มาก็จะผุก่อนก่อนท่อนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะ มีขายนะครับตามร้านที่เราซื้อท่อมานะครับ ก็ลองไปถามดูนะครับถ้าไม่มีนะครับถ้าไม่มีก็แนะนำให้เอาท่อเก่าก็ได้นะครับทำกระดาษนะครับมาตัดให้เข้ารูปนะครับแล้วก็มาดัดโค้งเงาก็จะยากนิดนึงนะครับ แต่ตัวนี้ที่ร้านมีขายนะครับเป็นของท่อตา จรวดนะครับ ก็ไม่ต้องตัดนะครับก็มีขนาดนะครับ เท่ากันอยู่แล้วนะครับก็สามารถเอามาเชื่อมต่อได้เลยนะครับ ครับก็เจียแต่งนะครับให้เข้ารูปนะครับ สักนิดนึงนะครับ วิธีการนะครับก็ไม่ยากยุ่งยากนะครับมีเครื่องมือ ที่พอจะทำเองได้นะครับก็สามารถทำเองได้นะครับ เราก็วัดขนาดนะครับว่าลง ลงสนิทหรือว่าชิดดีไหมนะครับ เราก็มาทำการแต้มก่อนนะครับ แล้วก็จะแต้มไว้เป็นจุดๆก่อนนะครับแล้วเราค่อยเชื่อมนะครับ แต้มแล้วก็ดัดโค้งนะครับให้มันเข้ารูปนะครับ ให้ใกล้เคียงกับรอยเชื่อมเก่าให้มากที่สุดนะครับเพราะว่า จะเชื่อมง่ายนะครับถ้าเรา ทำไม่ตรงรอยเชื่อมเก่านะครับก็จะเชื่อมเชื่อมยากนิดนึงเพราะว่าเหล็กมันจะบางนะครับ เราก็ค่อยๆ แต้มไปก่อนนะครับให้มันเข้ารูปนะครับ แต่ตัวนี้ผมทำบ่อยนะครับผมก็จะแต้มด้านหนึ่งนะครับแล้วก็จะเชื่อมเลยนะครับ ก็หาไม้เคาะนะครับกดนะครับแล้วก็แต้มเอาไว้นะครับแบบนี้นะครับ หลายๆจุดนะครับเพื่อการดีดตัวของ ตัวครอบนี้ด้วยนะครับ สำหรับตัวครอบนี้นะครับตัวนี้ซื้อมาจากโรงงานนะครับเพราะว่าเขาโค้งดัดโค้งมาแล้วนะครับ การทำก็จะไม่ยากนะครับก็เชื่อม ตัวนี้ผมใช้ลวดเชื่อมมิกนะครับเชื่อมนะครับ มิก ซี โอ ทู นะครับ เป็นการแบบใช้ก๊าซนะครับก็จะเชื่อมไม่ยากนะครับ ถ้าเป็นลวดตู้เชื่อมนะครับก็ เชื่อมได้เหมือนกันนะครับแต่ก็ระวังทะลุนะครับ ก็แนะนำ ปรับไฟให้แมทกับความบางของเหล็กนะครับแต่ก่อนก็เคยเอาเชื่อมอยู่นะครับสำหรับ ครับ ก็ค่อยๆไล่นะครับตัวนี้ผมผมทำด้านเดียวก่อนนะครับผมก็จะเชื่อม เชื่อมให้รอบครึ่งด้านก่อนนะครับ แล้วก็จะมาทำแต่งอีกครึ่งด้านนะครับ ก็ประหยัดต้นทุนนะครับเราดีกว่าเราไปซื้อใหม่นะครับเพราะว่าท่อตอนนี้ก็มีราคาแพงพอสมควรนะครับเพราะว่าเหล็กเหล็กมันแพงขึ้นนะครับขึ้นเยอะนะครับ ตัวนี้นะครับเราก็แต้มนะครับ แต้มให้ได้ใกล้เคียงกับของเดิมมากที่สุดนะครับ เพราะว่าจะได้ เชื่อมง่ายๆนะครับ บางครั้งนะครับก็จะเข้ายากนิดนึงเหมือนกันนะครับเพราะว่า ตัวที่สั่งมานะครับมีความหนานิดนึงนะครับก็จะดัดยากนะครับ แต่ก่อนก็เคยใช้ท่อเศษท่อเก่านะครับมาตัดแล้วก็เชื่อมนะครับตัดแล้วก็ มาดัดเข้าโค้งนะครับก็ต้อง ใช้เครื่องมือเพิ่มอีกนิดนึงนะครับก็คือพวกซีแคมพวกอะไรมายัดจุดอ่า มายึดติดนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะมีช่องหะช่องว่างนิดนึงนะครับก็เลยจะต้องใช้ลวดนะครับ เชื่อมแก๊สนะครับ อุดที่รอยแผลด้วยนะครับ แต่ถ้าคนที่เคยเชื่อมนะครับก็จะไม่ยากนะครับมีการมีเทคนิคนะครับก็รอยเชื่อมก็ออกจะมาสวยออกสวยเหมือนเดิมนะครับ แต่เพียงแต่เราเพิ่มหาเหล็กมาเพิ่มให้มันใกล้นะครับให้มัน สนิทกว่าเดิมนะครับจะได้ไม่ทะลุนะครับ ครับก็ไม่ยากนะครับสำหรับการทำ ปะผุนะครับตรงนี้นะครับ ส่วนใหญ่นะครับเพราะว่า ตรงนี้น้ำจะขังด้วยหรือว่าเหล็กจะบางกว่าทุกที่นะครับของหลับท่อนะครับ ก็คือซ่อมมาหลายยี่ห้อนะครับหลายแบรนด์นะครับตลับท่อ ก็มีอาการผุตรงนี้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเหล็กทุกวันนี้นะครับก็น่าจะผสมมาน้อยนะครับเกิดสนิมเร็วนะครับ ไม่เหมือนท่อพญานาคแต่ก่อนนะครับ จะมีความหนานะครับหนักนะครับ ครับเราพอเราเชื่อมนะครับ เห็นเชื่อมง่ายๆนะครับเพราะว่าเราเชื่อมตรงรอยเชื่อมเก่านะครับเราไม่ได้เปิดรอยเชื่อมใหม่นะครับ มันก็จะเชื่อมง่ายเพราะว่าเหล็กที่เขาเชื่อมมาแล้วมันมีความหนานะครับ เราก็ ไล่จากเหล็กหนาไปหาเหล็กบางนะครับวิธีการเชื่อมเหล็กบางนะครับว่าไม่ยาก นะครับ ครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็น่าจะมีแค่นี้นะครับ ก็ฝากติดตามนะครับช่อง YouTube ด้วยนะครับสวัสดีครับ